ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเบิงกังหันน้ำกังหันน้ำเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อไว้เป็นที่สีข้าวบดข้าวตำข้าวโดยใช้พลังงานน้ำนะครับ เอาน้ำมาใส่กังหันทำให้กังหันหมุน แล้วตำข้าว ตำครกในครกเหล็กในปัจจุบันนี้ ซึ่งเป็นแนวคิดภูมิปัญญาของนิติศาสตร์ มหาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ซึ่งมีความสำคัญต่อ ทหารพกกสมัยสู้รบกับทหารไทย ตรงนี้ก็มีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิมหลากหลายความบันเทิงหลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ ACHILL Channel สวัสดีครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม มือนี้มาในภาษาลมภาษาจีนเพชรบูรณ์นะครับ มือนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เข้ามาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ตรงนี้ที่ผมพาพี่น้องเข้ามาเที่ยวคือกังหันน้ำอยู่ในเขตบริเวณ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนี่ยมีเขตติดต่อกันสามจังหวัดสามอำเภอ จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัด เลย จังหวัดเลยคือ อำเภอด่านซ้าย จังหวัดพิษณุโลกคืออำเภอนครไทย จังหวัดเพชรบูรณ์ก็คืออำเภอลมเก่า ซึ่งมีความสำคัญทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญในอดีต และมีความสวยงามพระรามแปดก็ตามผมไปเบิงไปชมกันเลยครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน คลิปนี้ผมก็ยังอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนี่ยเป็นพื้นที่ติดต่อกัน สามจังหวัดนะครับได้แก่จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์และก็จังหวัด เลยนะครับ จังหวัดพิษณุโลกคืออำเภอนครไทย จังหวัดเลยก็คืออำเภอลมอำเภอ ด่านซ้ายและก็จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอลมเก่านะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเบิงกังหันลม วิทน้ำกังหันน้ำนะครับ พี่น้องว่าไปกังหันลมที่อยู่ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับเอเช พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี สร้างขึ้นเมื่อสมัยผกคนะครับ ก็คือที่เนี้ยเป็นพื้นที่สีแดง การสู้รบอย่างหนักนะครับมีพวกกค อยู่หลายผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเบิ่งกังหันน้ำ ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เบิ่งมันเป็นยังไงนะครับเขาขำขึ้นเพื่ออะไรนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี อยู่ตรงข้ามโรงเรียน การเมือง ทางทหารนะครับ โรงเรียนของผกคนะครับสอนจำลอง ต่างๆนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เอาน้ำไปทำไมนะครับนี่คือคือกังหันน้ำนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แต่ตอนนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เราก็มาเดินเบิ่งกัน ทำกังหันน้ำขึ้นทำอะไรนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เราก็มาเบิ่งความเป็นมาของกังหันน้ำนะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า อยู่ติดถนนตรงข้ามโรงเรียนการเมืองทางทหารนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ยังมาทิศใต้ประมาณห้าสิบเมตร กังหันน้ำเนี่ยต่อเข้ามากับแกนกังคืบ ไว้ต่ำเข้า ที่ใช้พลังงานขับเคลื่อนซึ่งพันน้ำจากน้ำตกเล็กๆผ่านรางน้ำลงมาจากไม้อย่างตัวกังหันน้ำสร้างโดยความคิดของนิติศาสตร์คณะวิศวกรรม ศาสตร์จุฬาลงกรณ์ วิทยาลัยที่หลบหนีเข้ามาจากเหตุการณ์ หก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า เปรียบเหมือนลงสีเข้าของพกคนะครับกังหันน้ำเนี่ยก็เหมือนลงสีเข้าของพกคนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เบิง นำน้ำ มาหัน ก็จะเหมือนตำเข้าเอาน้ำมาปั้นกังหันลมก็เป็นโรงสีตำเข้านะครับ ผ่านน้ำตกเล็กๆของที่นี่นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เป็นคล้ายๆโรงสี ความคิดของ อดีตนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ม.จุฬาลงกรณ์นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ตรงเข้าคอก็มีที่หนึ่งนะครับกังหันน้ำแบบนี้แต่เข้าคอเนี่ยไม่แน่ใจใช้ได้บ่ แต่ตรงเนี้ยใช้ได้อยู่นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ก็มีการตำตลอด เนี่ยก็เมื่อสามสิบปีห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นแบบนี้สร้างขึ้นจากน้ำทานน้อยๆนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี อันเนี้ยเข้าค้ำไว้นะครับ ให้มันสูง แล้วก็สามารถปั่นมอเตอร์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้อีกนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ออกจากกังหันน้ำนี้แล้วผมก็จะพาพี่น้อง เนี่ยตรงเนี้ยเข้าเอินกังหันน้ำ สร้างขึ้นเพื่อ ทำโรงสีสมัยการสู้รบกับพอคอเอาข้าวเปลือกมาใส่แล้วก็จะตำมันแรกจะแลกนะครับ แล้วก็ด้วย การใช้พลังน้ำนะครับพี่น้องสร้างขึ้นจากฝายน้ำตกน้อยๆนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่คือตัวกังหันน้ำนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่คือภูมิปัญญาของ นั่นนะครับ หมุนมาแล้วห้าสิบกว่าปีนะครับกังหันน้ำตัวนี้บริหยุดหมุนนะครับใช้พลังน้ำรองน้ำ มาหมุนทำเป็นกังหันน้ำนะครับให้คนลุ้นล่างเบิง แต่ก็น่าจะมีการซ่อมบำรุงเปลี่ยนน็อตที่ชำรุดตลอดนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เขตนี้เป็นพื้นที่ทางการทหารพื้นที่พ่อกคเป็นพื้นที่สีแดงนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ ของ กรมอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับก็มีน้ำไหลลงมา จากน้ำตกนะครับ ผมเอชิว Channel นะครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเบิงกังหันน้ำกังหันน้ำเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อไว้เป็นที่สีข้าวบดข้าวตำข้าวโดยใช้พลังงานน้ำนะครับเอาน้ำมาใส่กังหันทำให้กังหันหมุนแล้วตำข้าว ตำครกในครกเหล็กในปัจจุบันนี้ซึ่งเป็นแนวคิดภูมิปัญญาของนิติศาสตร์ มหาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ซึ่งมีความสำคัญต่อ ทหารพกกสมัยสู้รบกับทหารไทย ตรงนี้ก็มีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไปเอชิว Channel ครับ น้องชาว เอ เอฟ ซี เราก็มาเบิ้งกันต่อนะครับมาเบิ้งความสวยงามและน้ำตกที่อยู่บริเวณกังหันลมในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี อุทยตรงนี้ก็เป็นน้ำตกน้อยๆนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เป็นจุดแลนด์มาร์คจุดสำคัญของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับแต่ตรงนี้น่าจะอยู่ฝั่งนครไทยแล้ว เข้ามาฝั่งพิษณุโลกนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่ก็เป็นคลิปหนึ่งที่ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เข้ามาเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับพี่น้องมื้อนี้ผมมาเที่ยวฝั่งโซนภูทับเบิกนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ตรงเนี้ยในบริเวณเนี้ยก็คืออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แต่ผมเข้ามาเนี่ยน่าจะอยู่ในเขตฝั่งนครไทยนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เข้ามาถึงเขตนครไทยแล้วคลิปที่แล้วเนี่ยผม พาพี่น้องไปดูโรงเรียนการปกครองทางทหารนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ตรงข้ามกับโรงเรียนการปกครองทางทหารก็มีกังหันลมแนวคิดของนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์อดีตสมาชิกพรรค คอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่หนี ความ บ่เป็นธรรม นี่ที่ที่หนีการประท้วงของปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าเข้ามาหลบ ลี้ในป่านะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่สีแดงเขตรอยต่อของสามจังหวัดนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มีจังหวัด เพชรบูรณ์พิษณุโลก และจังหวัดเลยนะครับตรงนี้เป็นน้ำตกน้อยๆ ผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปเบิ้งนะครับทาง ทางคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็มีรางน้ำลงไปถึง กังหันลมนะครับทำให้เกิดเป็น กังหันลมตำน้ำ ตำเข้านะครับสร้างขึ้นเพื่อตำเข้า น้ำเย็นมากเลยนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่ก็เป็นน้ำตกเล็กๆแห่งหนึ่ง ในเขตอุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้าเขาเอิ้นจุดนี้ว่ากังหันน้ำนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี สวยงามบ่ครับผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ขึ้นไปเบิงรางน้ำนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี รางน้ำเนี่ยน่าจะมีอายุประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีแล้ว สร้างตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ปัจจุบันพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ขึ้นไดบ่ไดบ่รู้นะครับ มันจะมื่น นะครับเป็นน้ำตก พื้นที่เนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่สู้รบ เป็นพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่มีมาตั้งฐานอยู่ ในป่าแล้วก็สู้รบกับทหารไทยในอดีตนะครับทหารไทยเนี่ยน่าจะส่งมาจากพื้นที่มณฑลทหารบกที่สามบางทีก็ค่ายเพชรบูรณ์ค่ายพิษณุโลกนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เข้าอยู่ภูมิภูมิ เข้าอยู่ใส่ภูมิที่ดีกว่าพื้นที่สมบูรณ์กว่าป่าแถบเนี้ยสมบูรณ์นะครับพี่น้องแต่ปัจจุบันเนี้ย พื้นที่เนี้ยก็ยังเป็นเขตอนุรักษ์ เขตอุทยานแห่งชาตินะครับอุทยานแห่งชาติที่เนี่ยพาเข้าก็เข้ากับทุกทุกฟรีเลยนะครับพารถพวกมือพวกเมามอเตอร์ไซค์ฮอนด้าฟินมาก็มีค่าเข้าประมาณ ยี่สิบบาทแล้วก็ค่าคน สี่สิบบาทรวมเป็นหกสิบบาทนะครับค่าเข้าบริการเที่ยวชมในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เนี่ยก็เป็นจุดหนึ่ง ที่สวยงามผมก็บ่เคยมานะครับหลังจากที่ผมไปเที่ยว วัด ภูทับเบิกถนนลอยฟ้าสันล่างมังกรช่องทิพย์แล้วก็มาตลาด ของฟากมงภูทับเบิกแล้วก็ ไปจุดชมวิวภูทับเบิกแล้ว แล้วก็เข้ามาแค่ในเขตอุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกา เข้าในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกาก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไป ไปเที่ยวชมโรงเรียน การปกครองทางทหารนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เที่ยวโรงเรียนการปกครองทางทหารเสร็จแล้ว ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่ กังหันน้ำ สร้างขึ้นเพื่อไว้ตำข้าว เป็นโรงสีในอดีตในของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เป็นแนวคิดของ นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาลัยจุฬาลงกรณ์ ปัจจุบันเนี้ยก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เพื่อทนแรงในการตำเข้าในการซี่เข้านะครับใช้พลังน้ำ แล้วก็ไปมุ่นกังหันล้มนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่กังหันน้ำในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกาคลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับผม ACHILL Channel นะครับคลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกาพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเบิง กังหันน้ำสร้างเพื่อตำข้าวเปลือกในสมัยยุคสงครามคอมมิวนิสต์ระบาดในไทยนะครับ สร้างขึ้นโดยพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย โดยนักศึกษาท่านหนึ่งที่มาจากหนีหลบหนีมาจากมจุฬาลงกรณ์คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิงพี่น้องชมกันนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืม คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ bye bye ACHILL Channel ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel ครับ